เอาวิษณุมาแล้ววิษณุมาแล้ววิษณุมาแล้ว
นี่ครับตรวจการพบตรงนี้ครับ
ไปตรงไหน
ตรงนี้ครับ
เอาเดี๋ยวจะจัดการกู้ให้ เอารายงานลูกแม่กูไปว่าได้กู้กับระเบิดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จากเราเจ็ดขณะนี้วิทยุได้ดำเนินการในการกู้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าระวัง
อ่าเจ็ดจากเก้าเจ็ดจากเก้าขอให้ท่านเคลื่อนที่กำลังหน้านะครับไปทำการปรับปรุงสภาพตึกข้างหน้าเลย
อ่าพูดเลยนะ น้อยไง
เก้าจากห้าห้าท้อง
ประธาน น้อยเองประธาน ประธาน
อ่าห้าหกแปดดีมากเลยดีมากขอให้ท่านทำการคุ้มครองและระวังป้องกันนะครับ ต้องการความช่วยเหลือเราเก้าจะแจ้งไปให้ทราบที
ร้อยเอ็ดสาม ประธาน มึนดีจริง มึนดีจริงนะมึงนะมึนดีจริงนะ ปะทะหน้าปะทะหน้าไม่ได้ยินเลย ใครปลดโคมุมสายด้วยปลดโคมุมสาย ปลดโคมุมสายด้วย ปลดปืนโคมุมสายปลดให้อิสระทั้งหมดอะ ปลดให้อิสระทั้งหมด ปลดปืนให้อิสระทั้งหมด ปลดปืนให้อิสระทั้งหมด พัฒนาพัฒนา ยิงสายด้วยยิงสายด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ายิงด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้ายิงด้วย ยิงไปเรื่อยๆ พัฒนาซ้าย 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 อย่าเลิกลากสายด้วยสายด้วย ข้าศึกมาไหนยิงสายด้วย มาทางขวา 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 ปากทางขวาเร็ว ยิงข้าศึกสิยิงข้าศึกไอ้หาศูนย์รบยังไม่ตั้งเลยใครไม่ตั้งศูนย์รบอีก มาทางหลัง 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 เอาล้มลุกคุกคานเนี่ย มาทางหน้ามาทางหน้า มาทางหน้า ที่หมายยิงที่หมาย ไปที่หมายที่หมาย
เทวาจาก
ทิ้งเสร็จเลยไม่ต้องห่วง ออกให้ไวออกให้ไวออกให้ไว
รับปฏิบัติ
ดาเทวาสามแล้วปฏิบัติ
เทวาออกรับปฏิบัติ
วางตัวให้ไววางตัวให้ไว วางตัวให้ไว เรารีบรายงานเร็ว ถ้าอยากเคลื่อนที่ต่อแล้ว
เทวเก้าจากเทวเจ็ด เทวเก้าแปด ขณะนี้เทวเจ็ดจะทำการยึดที่หมายได้แล้ว ลายข้าศึกและทำลายข้าศึกไปห้านายเยอะ ปืนกล้าได้ห้ากระบอก ฝ่ายเรากระบอกไม่มีการสูญเสียต้องการรับการสนับสนุนปืนเล็ก จุดกระสุนปืนเล็กหนึ่งพันนัดเปลี่ยน จากเก้าทราบแล้ว อาจารย์อาจารย์จากเทวเก้าขณะนี้เทวเก้าได้ทำการทัศนจรข้าศึกเรียบร้อยแล้ว ข้าศึกเสียชีวิตห้านายลูกๆของเทวเก้าปลอดภัย เทวเก้าขอรับการสนับสนุนกระสุนปืนเล็กหนึ่งพันนัด เปลี่ยน
อาจารย์ อาจารย์เก้า อาวุธชุดตัวอุปกรณ์ ขุดหลุมอุปกรณ์ทำแผนการยิงเรียบร้อย ออกให้ไวออกให้ไว
กองกำลังบูรพา ด้านที่มพันสามสิบพลสองรอรับผิดชอบอยู่ กำลังของหมวดหนึ่งร้อยสามพันสาม กรมรอที่หนึ่งสี่สามของพลรอสามหนึ่งห้าได้ทำการเข้าตีต่อกำลังร้อยม ที่หนึ่ง ฝ่ายเราสามารถผลักดันออกไปได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยออกกำลังและรบหน่วงเวลา
กำลังจะออกจากแนวฉากกำลังว่า ข้าศึกมีทีท่าในการจะเข้า
โดยจะไม่ถอนตัวผ่าน
รุกรานต่อประเทศไทย
แนวเขียวก่อนวันวอเวลานอบวกหนึ่งชั่วโมง
เริ่มคุยกันเป็นอย่างอารมณ์
และไม่ถอนตัวผ่านแนว
เริ่มมีการปะทะตรวจข้าศึก
แนวแดงก่อนวันวอเวลานอบวกห้าชั่วโมง
เราก็บอกว่าในการวางฉากกำลัง
แนวเขียว
ห้ามใช้อาวุธ
ตรงนี้แนวแดง
ในหน่วยในต่อสู้ข้าศึกยกเว้นป้องกัน
บทลาดตระเวนนี้ ไม่ทำการรบแตกหักหรือสูญเสียเสรีในการปฏิบัติ สำหรับแนวที่มั่นล้างหน่วงที่หนึ่งอยู่ที่พิกัดเจ็ดหนึ่งหกห้าเก้าสี่ ถึงพิกัดเจ็ดหนึ่งห้าห้าหกแปด แนวเขียวอยู่ที่พิกัด หกเก้าสองห้าแปดศูนย์ ถึงพิกัดหกเก้าแปดห้าเจ็ดศูนย์ คือถนนที่ผ่าน บ้านโคกยาง แนวที่มั่นล้างหน่วงที่สองอยู่ที่พิกัดหกแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ถึงพิกัดหกแปดศูนย์ ห้าหกศูนย์ แนวนี้
ตรวจของข้าศึก มีการชุดตรวจของข้าศึกมีการมาพบกับ จุดเฝ้าตรวจของเรา มีการปะทะเราจะปะทะไม่ได้ เพราะว่าถ้าข้าศึกมีกำลังมากกว่าต้องทำไม ไม่ใช่
ปล่อย
เรียน
เลยไปครับ
อ่าปล่อยให้เลยไปไปเจอใคร
เจอ เจอกำลังส่วนใหญ่
อ่าไปเจอกำลังส่วนใหญ่เจอกองอะไร
สองสามสาม
อ่ากองสาดานอะไร
สองสามสามลบ
เสีย ใต้ส่วนกำบังเป็นอะไร
สองสามสามทั่วไปครับ
อ่ากองสาดานทั่วไปเข้าใจไหม ให้วาดภาพการรบตอนนี้ให้ออกพอเราทำสกรีนเนี่ยทำฉากกำบังทำสกรีนเนี่ย เป็นการเฝ้าตรวจข้าศึก แจ้งเตือนการเข้ามาของข้าศึกใช่ไหม การประกอบกำลังทิศทางข้าศึกใช่ไหม พอข้าศึกทีท่าว่าจะเข้าเช่นกระสุนปืนใหญ่ตก มีชุดตรวจของข้าศึกมาปะทะกับเรา เราต้องทำไม รายงานอย่างเดียว ถ้าข้าศึกมีกำลังมากกว่าต้องทำไม ข้าศึกมีกำลังมากกว่าหมู่ตรวจต้องทำไม ไม่ใช่ฟังให้ดีๆเยี่ยมึงอย่าสับสนดิไอ้เหี้ยเรียนไปหัวจนผุแล้ว ข้าศึกมีกำลังมากกว่าชุดเฝ้าตรวจทำไม ทัพตรวจเห็นอะทำไม เคลื่อนที่เข้ามาทำไม
ผ่าน
ปล่อยให้ผ่านมึงมึงมึงรู้เรื่องไหมไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่อง ไอ้ไม้เอาไอ้นั่นมา เอาหกจุด กี่กิโล อ่าประมาณแปดกิโลเห็นไหม วางสกรีนเสร็จ พอข้าศึกแม่งกดดันเข้ามา ข้าศึกมันจะเข้าตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะพบ ชุดเฝ้าตรวจเราเราก็จะส่งชุดเฝ้าตรวจเนี่ย เปิดฉากถ้าข้าศึกมันกดดันก่อนมันมีปืนใหญ่มาหล่นตุ้ง แจ้งเตือนการเข้ามาข้าศึก ตุ้ง เฝ้าตรวจข้าศึก พบหมู่ตรวจ ข้าศึกเนี่ย อาวุธในอัตราเนี่ยใช้ไว้ป้องกันตัวเองแต่ถ้าหมู่ตรวจข้าศึกเช่นเราอยู่กันประมาณสักเจ็ดคนเนี่ย หมู่หมู่ตรวจเรามีประมาณเจ็ดคนเนี้ย เจอข้าศึก สองคนเนี้ย ไล่ได้ไหม ได้ไล่แม่งเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งเพ่นเลย เพราะว่าเราต้องหลอกด้วยว่าแนวนี้ต้องหลอกข้าศึกว่าแนวนี้คือแนวอะไร อ่าแนวตั้งรับของอะไร อ่าคืออะไร ขอนอมหรือ ขอนอพลเข้าใจไหม เป็นการหลอกข้าศึกไงว่าแนวนี้คือแนว ขอนอพลหรือขอนมขอบหน้าพื้นที่ถ้าข้าศึกมันถูกเราหลอกเนี่ย มันก็จะใช้กำลังส่วนใหญ่ในการโหมเข้าตี กำลังส่วนใหญ่แท้ๆข้างหลังนี่ คือกองพลเนี่ย หรือกองทัพเนี่ยกองพลเนี่ยก็จะประมาณการถูกว่า ว่าข้าศึกนี่ แสดงกองหนุนออกมาว่าโอ้โหมีกองหนุนเยอะแสดงกำลังออกมาของเราเนี่ยถึงบอกว่าหน่วยเราเป็นหน่วยที่จะต้องถูกสอนมาจนหมดแล้วถูกต้องทำไมละ หน่วยเราเป็นหน่วยต้องทำไมละของของกำลังส่วนของกองพลละหน่วยอะไร หน่วยหน่วยต้องถูกทิ้งอยู่แล้วเข้าใจไหมงั้นหน่วยเราจะต้องหลอกล่อข้าศึกให้ข้าศึกหลอกให้ยิงให้คิดว่าแนวฉากกำบังนี่คือแนว ขอนม ขอบหน้าพื้นที่รบหรือขอบหน้าที่มั่น ฉะนั้น ยกเว้นนกกระจิบเนี่ยเพราะนกกระจิบเนี่ยมันเปลี่ยนขึ้นก็มาหาหน่วยรบได้แต่ถ้าอาชาเนี่ยความเป็นเลขใช่หรือเปล่า
จากเก้าทราบ
ไม่ใช่ทราบอ่ะอยากจะรู้ว่าแผนน่ะทำยังไงอธิบายทางวิทยุได้แผนน่ะ
ได้แผนให้คอยเหตุหนึ่งสองสามสี่ไปแล้วก็คอตามเปลี่ยน
ก็ใช่เลยคุณตอบคำถามผมแค่นั้นน่ะผมถึงถามเมื่อตอนแรกไงบอกว่าเมื่อคุณเอาหนึ่งสองสามสี่ไปแล้วเนี่ย คุณทำอะไรบ้างผมต้องการจะรู้แค่นั้นเองว่าเมื่อคุณถอนหนึ่งสองสามสี่แล้วคุณต้องเอาแปดเนี่ยตามไปหนึ่งสองสามสี่ไปด้วยใช่ไหม
ถูกต้องเปลี่ยน
ถูกต้องคุณก็ปฏิบัติตามแผนเนี่ย แล้วคุณไม่ได้พูดถึงแปดเลยผมก็สงสัยว่าคุณถอนในตอนคอยเหตุไปได้ไงโดยไม่เอาคอไปด้วยแล้วใครจะยิ้มยิงคุ้มครองไอ้ของปืนเล็กไอ้รถถังเวลาถอนตัว ไอ้อาจจะสับสนขั้นตอนเนี่ย ไอ้หมวดที่แล้วก็เละเรื่องขั้นตอนมาทิ้งละ
จากเก้ารับปฏิบัติ
เอาสั่งการใหม่สั่งการใหม่ตอนถอนหนึ่งสองสามสี่สั่งการใหม่เดี๋ยวนี้
เทวาหนึ่งสองสามสี่ เทวาหนึ่งสองสามสี่และแปดเปลี่ยน ตามเทวาหนึ่งเปลี่ยน ให้เทวาหนึ่งสองสามสี่และแปด ถอนตัวได้แล้วนะเปลี่ยน
ไปหุบปีกตรงนี้เข้ามาเนี่ย ตรงนี้เราเราคุยกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าข้าศึกมันรู้แนว เข้าใจไหม ในเมื่อข้าศึกมันรู้แนวอยู่ดีเราไปหุบปีกในอยู่ในในบริเวณนี้เนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมหนุ่ย
ขอย้ายครับเมื่อวานนี้รองผู้พันให้เอาแนวนี้เป็นแนวที่มั่นสกัดกั้นครับเลยหุบปีกเข้ามาเฉย
อ๋อ
เขาเขาให้แนวนี้เหมือนกับเป็นแนวที่มั่นสกัดกั้นครับ
เฮ้ยมันก็ไม่เห็นภาพสิอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะสั่ง
สมมติตัดตอนให้ว่าออกจากนี่แล้วต้องเข้าที่เป็นต้นอยู่แล้วว่า
ความจริงแล้วมันต้องมีมาอยู่แนววางฉากกำบังอยู่ตรงนี้ครับแล้วมันมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้แต่สมมุติให้แนววางฉากเป็นแนวนี้เลยครับ
เออ
แต่ให้ยุบไม้กั้น
ไม่ใช่หุบปีกครับความจริงแล้วเขาจะให้ตรงนี้เป็นแนวที่มันสกัดกั้นคือตรงแนวข้างหน้า แล้วเริ่มถอนตัวต่อ
เอาถ้าอย่างนี้คอก็อยู่ที่เดิมเหรอ
คอมันจะอยู่ที่เดิมครับเพราะมันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว
เอาแนวมาทับกัน
มันก็คือแนวเดิมของมันนะ
แล้วเด็กเข้าใจหรือเปล่า
เมื่อวานฝึกกันแล้ว
เมื่อวานเขาก็ฝึกแบบนี้ตอนที่ผู้พันไม่อยู่ เพราะคอมันจะอยู่ที่เดิมครับแล้วมันก็เหมือนกับ แนวนี้เป็นแนวเดิมของมัน แต่ความจริงแล้วมันจะต้องถอนด้วยครับ ถ้ามันเข้าที่มันสกัดกั้นจริงมันก็ต้องถอน
กลายเป็นแนวนี้เป็นแนวที่หนึ่งใช่ไหม
ครับเป็นแนวที่มันสกัดกั้นตรงนี้ แล้วก็จะเริ่มลดลงเวลา
กลายเป็นแนวนี้เป็นแนวที่หนึ่ง
ครับแนวขาว
แล้วเด็กเข้าใจเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องลงมาข้างหลังก่อนคอต้องไปเที่ยวหนึ่งก่อน
เมื่อวานนี้รองพันเขาทำอย่างนี้ให้ดูแล้วทำแบบผู้พันนี้
เมื่อวานผู้พัน
เหรอความจริงคอต้องไปเที่ยวหนึ่งก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ ลงไปแล้วครับ เพราะเอาแนวที่มันสกัดกั้นคือแนววางฉากกำบัง
ไอหาก็เราถึงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เอารถ ลาดตระเวนไปถ้าเกิดผู้พันไม่ว่าไงธรรมดาเนี่ยเขาจะคอก็จะวิ่งไปคอก็จะวิ่งไปเองพอคอวิ่งเข้าที่เสร็จคอยเหตุก็จะลงนี่ ถูกไหม
ครับ
ธรรมดาไอ้ถ้าเกิด ถึงแม้ถ้าเกิดอยู่ดีๆมึงเอาคอยเหตุเนี่ยพาไปกับรถรถคอเนี่ย มันมันจะไปส่งคอถึงที่ได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคอมันต้องไปเดี่ยวๆอยู่แล้วใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเอาลาดตระเวนเนี่ยคอยเหตุเนี่ยพาคอไปคอไปเดี่ยวอยู่แล้วแต่ผู้พันไม่ว่ามึงจะปฏิบัติยังไงไม่ว่าขอให้มึง smooth เท่านั้นเองให้มันลื่นหมายความว่าจะติดขัดแต่ในขั้นเนี้ย ในขั้นวางที่มาสกัดกั้นเนี่ยปรากฏว่าใช้หุบปีก
ครับเหมือนกับเป็นที่วางฉากวางที่มันสกัดกั้นครับ
หุบปีก อ่าคอที่เดิม ลาดตระเวนที่เดิม
ครับแล้วถึงจะเริ่มลบหน่วงเวลา
พอมึงเริ่มรายงานในผู้พันถึงไม่เข้าใจว่าไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงไม่ส่งแปดออกไปวะ มึงไม่สั่งแปดถอนตัววะแล้วมึงอ้าวถ้ามึงจะเอาคอยเหตุคุ้มครองมึงไม่เอาคอยเหตุ พาไอ้ไอ้คอไปวะ ถูกไหม อ๋อในขั้นที่หนึ่งเนี่ยแต่ต่อไปพอเริ่มอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะเห็นเลยใช่ไหม
ครับพอเริ่มลบหน่วงเวลาจากขั้นนี้
อ่าจากนี่มาอ้าวอ้าวอ้าวงั้นโอเคอ่ะในเมื่อรอ